สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกันอัพสเปคคอมนะครับโน้ตบุ๊ก อันนี้เป็นสเปค Intel อันนี้เก่าแล้วครับ อันนี้ ก็มันมีอาการช้าๆหน่อยนะครับ เวลาเปิดเครื่อง จะอัพสเปคด้วยอันนี้นะครับ หลายๆคนคงคิดว่าอัพแค่แรมแล้วมันจะเร็วนะครับ จริงๆอัพอันนี้แล้วมันเร็วกว่านะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบกิกนะครับ เขาเรียกว่า SSD นะครับ ก็คือไปเปลี่ยนแทนฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ วิธีการก็คือพลิกมาด้านหลังนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไขควงนะครับ ไขควงขนาดเล็ก อันนี้สั่งมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เราก็มาดูด้านหลังครับ มันจะมีช่องอยู่สองช่อง มันจะมีช่อง อันนี้คือช่องแบตเตอรี่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือนั่นแหละครับ คือสำหรับใส่ SSD นะครับ พวกอัพแรมอัพอะไรก็เราก็หารูน็อตนะครับ รูน็อตมีกี่รูนะ ก็ถอดน็อตให้หมดนะ แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อน อันนี้จะเป็นแรมนะครับ ช่องแรม อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ครับฮาร์ดดิสก์ตัวเดิม เราก็ตรวจสอบดูว่ามันมันติดกับอะไรทำไมมันถึงถอดไม่ออกนะครับ ก็หาดูน็อตนะครับ อันนี้มีน็อตอยู่สองตัวก็ทำการถอดออกนะครับ แล้วก็ลูดนะครับ ลูดลง เอาออกแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นแบบข้างในนี้จะเป็นแบบจานนะครับ จานหมุน แล้วก็แกะออกจากตัวถาดนะครับ ก็คือดูที่น็อตนะครับ อันนี้ครับได้ฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊ก อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ซัมซุงนะครับ ความจุ ห้าร้อยกิกนะครับ อันนี้จะประมวลผลการทำงานอะไรจะช้าหน่อยนะ อันนี้ H อะไร SSD ครับ SSD จะไม่มีจานนะครับ มันเป็นเหมือน memory นะครับ ก็คือจะประมวลผลเร็วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นั่นไงครับ เมื่อกี้ใส่ยังไงเนาะ อันนี้ยางที่เขาปิดมานะเราก็ถอดออก แล้วก็ยึดน็อตให้เหมือนเดิมนะครับ ยึดน็อต ยึดน็อตสี่ตัวนะครับ ให้มันแน่นหนา น็อตตก น็อตตกหายไปตัวหนึ่งนะครับต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ว่าน็อตตัวเล็กมากเลยครับ พื้นหลังเราก็ลายตามากเลยครับหาน็อตไม่เจอนะครับ ก็ โอ้เจอแล้วครับอันนี้นะครับน็อตมันทำอะไร อันนี้น็อตที่ตกหายนะครับ โอ้อันนี้ผมเปิดไฟช่วยนะครับ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่ผิดอันนะครับ อันนี้ครับตื่นเต้นนิดหน่อยนะ จริงๆวิชาคอมพิวเตอร์ก็พอรู้ครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้
นะคะใครถาม
มัวแต่ไปใช้ทำอย่างอื่น
ทำอะไร
ซ่อมคอมประกอบคอมนี่ผมได้หมดนะ อันนี้มาแบ่งปันความรู้ครับ ถ้าไม่ได้ใช้มันจะลืมนะ ก็ขันน็อตยึด SSD ให้แน่นนะครับ สำหรับคอมสเปคสูงๆมันจะมีทั้ง SSD แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ตัวธรรมดานะครับฮาร์ดดิสก์ธรรมดาใช้เก็บข้อมูลนะครับเพราะว่ามัน เวลาข้อมูลมันสูญหายมันอะไรมันสามารถกู้ได้นะครับอันนี้กู้ไม่ได้นะครับ แต่เราไม่ไม่เน้นกู้นะครับ เน้นเร็วอย่างเดียวครับอันนี้ก็ทำการติดตั้งไปนะครับ แต่ผม ก็อยากจะบอกว่าผมใส่ผิดนะครับ
เพื่อ คิดจะรีวิว แต่เสือกใส่ผิด โอ
ต้องดูรูดีๆนะครับก็คือดูเบื้องต้นเป็นอย่างนี้นะครับพอดีเมื่อกี้มันมืดเลยนะ
้
แต่มันมืดแค่สองด้านนะครับมันไม่ได้มืดแปดด้าน ไม่เป็นไรครับผิดก็เราก็แก้ไขได้ครับคอมพิวเตอร์อย่างนี้วิชาคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับต้องลองผิดลองถูกนะครับ อันนี้ผมต้องการจะ test ให้ดูนะครับว่าทำผิดมันเป็นยังไงนะมันก็ใส่ไปไม่ได้นะ อันนี้คือผมแค่ใส่กลับด้านนะครับ ให้ให้ดูจากตรงนี้นะครับวิธีการอันนี้คือรูเล็กรูใหญ่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ อันนี้รูเล็กรูใหญ่ อันนี้ก็มันจะมีอันเล็กกับอันใหญ่ พอเราพลิกไปอันเล็กจะอยู่ทางนี้นะครับ อันใหญ่จะอยู่ทางนี้ จริงๆอันนี้มันต้องคว่ำพอมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือถอดน็อตออกแล้วก็กลับด้านใหม่นะ มาด้านนี้นะ อย่างนี้นะครับ ก็จะถูกต้อง ก็ยึดน็อตไปเหมือนเดิมนะครับ ขันน็อตยึดนะครับ อันนี้โน้ตบุ๊กในแต่ละรุ่นมันอาจจะต่างกันที่ตำแหน่งนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ ลองไปแกะไปรื้อดูนะครับ ศึกษา คอมเครื่องแรกผมซื้อมาสองสามพันเลยครับ ซื้อมาจาก ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ซื้อมาหัดรื้อหัดอะไรนะครับ ก็ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ได้ใส่อย่างนี้นะ กลับด้านนะครับ อันนี้เราก็เสียบไปกับตัวเดิมนะครับ อันนี้เสียบปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ อันนี้ทำง่ายๆเลยครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ
คือไม่ใช่ก็พูดไปด้วยเพลงไปด้วยก็ได้มันไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาก็อยากฟังเพลงด้วย
ผิดลิขสิทธิ์ไหมจ๊ะ
อะไรก็ควรจะฟังเพลงว่าลิขส่งลิขสิทธิ์อะไรล่ะ เออ เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรนี่นะ เปิดเพลงโศกไหมจะได้ไม่ต้องผิดลิขสิทธิ์ มีไหม
มีจ้ะมีทุกเพลงจ้ะ
เพลงตีดีๆอ่ะ
เล่นแต่
ฮะ
ร้องเองนะจ๊ะ
มีลิขสิทธิ์ไหม
อันนี้มาดูแรมนะครับ อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนแรมก็ไหนๆก็แกะแล้วนะครับ จะเอาให้ดูด้วย อันนี้เป็นลำโพงนะครับ ลำโพงก็จะมีแม่เหล็ก แม่เหล็กก็จะดูดเหล็ก อันนี้ดูด สแตปเปิลมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ก็ทำความสะอาดแกะออกนะ อันนี้เป็นแรมนะครับ แรมสองตัวนะ วิธีการถอดแรมมันจะมีตัวล็อกนี้นะครับ แล้วก็แกะออกสองด้านนะครับ แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้นะครับ ใครจะเปลี่ยนแรมโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้เขาบอกว่าห้ามใช้นิ้วสัมผัสนะครับ ให้ใช้ยางลบๆ อันนี้เป็นแรมของ Samsung นะครับ Made in China ขนาดกี่กิกเนี่ย
อืม ได้ยินไหมแพม
อันนี้นะครับไม่รู้ดูตรงไหนว่ากี่กิกนะครับ
เออแพมเอ้ยมาดูคนบ้า
เดี๋ยวจะถอดอีกอีกอันให้ดูนะครับ
รีวิว รีวิวอะไรก็ไม่รู้โอ้ยตาย
อันนี้นะครับการเปลี่ยนแรม
รีวิว
อันนี้แรมสี่กิกนะครับสี่กิกสองตัวนะครับ
พี่บ้า อืมแรปเปอร์เนี่ยเป็น
ถ้าเราอยากได้เร็วๆเราก็เอาสักสิบหกกิกสองตัวนะครับหรือว่าแปดกิกสองตัวนะอันนี้สี่กิกสองตัวก็เป็นแปดกิกนะครับ
ได้ไหมได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม
ก็คือ
อืม
อันนี้แค่ให้ดูนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนยัดเข้าไปครับอันนี้มันใส่ได้สองช่องครับ
ไม่แล้วกล้องล่ะโอเคไหมหรือว่าแบบมันมัวไหม นี่จะลองแชร์สกรีนนะ
อันนี้นะครับการเปลี่ยนแรม เสร็จเรียบร้อยครับการเปลี่ยนแรมและเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ
โอ้ยออสเอ้ย
ก็ประกอบเข้าคืนนะครับ
ทำไงมันจะไม่เสร็จตาวะ เออไม่ใช่เนี่ยหมายถึงแสงโทรศัพท์ โอเค ได้ไหม นี่จะให้เด็กถามจะถามว่าเออเป็นเลขอะไรอะไรเงี้ย อันนี้เพิ่งนั่งทำ เออก็แบบสมมติแบบเลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมก็จะแบบเออเนี่ยอันเนี้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เลขต่อไปเลขอะไรอะไรเงี้ย
อันนี้ เราจะมาเปิดเครื่องดูแล้วนะครับ
ถึงยี่สิบ ถึงยี่สิบนี่เผื่อแบบเผื่อ เค ทรี ด้วย
อันนี้นะครับผมจะกางหน้าจอให้ดู
เค ที ก็เผื่อแบบลืมอันนี้ให้จับคู่ที่ว่าแบบเออหนึ่งคู่
ดูนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหน
เลขหนึ่งอาราบิกคู่กับเลขหนึ่งไทยเลขหนึ่งไทยอยู่สีอะไรอะไรเงี้ยแต่จะถามเป็นสีเอาก็ได้เนาะ อืม
ครับมาต่อกันนะครับ อันนี้พอดีเมื่อกี้ที่ลองเปิดเครื่องแล้วมันเปิดไม่ติดสักทีนะครับ เหตุผลก็คือผมแกะแรมให้คุณผู้ชมดูนะครับ แกะแล้วมันจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับผมจะให้ดูนะ อันนี้บอกถึงปัญหานะครับ ปัญหาเราก็ตามแก้นะเพราะว่าปัญหาแต่ละอย่างมัน ก็ต้องแก้เป็นอย่างๆไปนะครับ อันนี้นะครับเห็นสติกเกอร์นี้มันพับลงนะครับผมเสียบแรมติดสติกเกอร์ไปนะครับแรมมันก็เลยไม่อ่านนะครับ เราแกะแรมออกนะครับเอาสติกเกอร์มันงัดขึ้นนะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับทำให้เป็นปัญหานะครับ เวลาใส่ก็ดูให้ดีด้วยนะครับ แค่นี้ครับ อันนี้ผมยังไม่ปิดแล้วกันครับ เผื่อมีปัญหาอะไรอีก อันนี้ผมลง Windows ไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ อันนี้ลองมาเปิดดูนะครับ ติดแล้วครับ ตอนแรกจอไม่ติดเลยครับ เปิดยังไงก็ไม่ติดนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กับการเปลี่ยน SSD นะครับ อันนี้เปิดครั้งแรกมันจะอันนั้นหน่อยนะครับ ช้าหน่อย สรุปว่า SSD นี่ผมเคยลง Windows ไว้แล้วนะครับ ก็คือ Windows ไม่ต้องลงใหม่นะครับ ก็คือ SSD ที่เคยลง Windows แล้ว เราสามารถถอดไปใส่เครื่องไหนก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลง Windows ใหม่นะครับ ผมจะมาปิดเครื่องให้ดูนะครับ ดูนะครับ ใช้เวลาในการเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดนะ เปิด อันนี้นะครับ เร็วมากเลยครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้คอมคุณก็เปิดเครื่องเร็ว เข้าโปรแกรมเร็วนะครับ
อีกนานไหม
มาดูการเข้าเว็บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปิด โปรแกรมเปิดอะไรก็ค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ อันนี้จะมีแค่ไดซีได้เดียวนะครับ เราก็มาสร้างที่เก็บงานเรานะครับ
อีกนานไหม
เราก็มาเก็บรวมกับไดซีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็
อีกนานไหม
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ